จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิตเรื่อง นาคน้อยใช้กรรม ชื่อสมมติฟ้า ฟ้าเป็นเด็กที่มีบุญ มีคนดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูมาโดยตลอด แต่ฟ้าก็ยังคงไม่มีความสุข เพราะฟ้ามักจะมีปัญหากับเพื่อนๆ หรือมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่อยู่ด้วยอยู่ร่วมมาโดยตลอด ฟ้าจึงมาไขรหัสชีวิต เพื่อที่อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฟ้า และเพราะเหตุอันใด ฟ้าจึงคอยมีปัญหากับคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยเลย เมื่อได้มาไขรหัสชีวิตแล้ว จึงรู้ว่าแท้ที่จริงฟ้าในอดีตชาติเป็นลูกของพญานาค เป็นนาคน้อยที่อยู่ในเมืองบาดาล มีพ่อแม่ที่ดูแลเอาใจใส่ฟ้าดี แต่ฟ้าชอบเอาแต่ใจ ใจร้อนไม่เชื่อฟังพ่อแม่ สร้างความทุกข์ใจให้แก่พ่อแม่หลายครั้ง ความดื้อรั้นของฟ้านั้นทำให้ฟ้าเป็นเด็กที่ไม่เชื่อฟังเลย พ่อแม่ของฟ้าจึงส่งฟ้ามาเกิด บนโลกมนุษย์ใบนี้ เพื่อฝึกและดัดนิสัยของฟ้าใหม่ หากฟ้ายังคงใช้นิสัยตามเดิม ชีวิตก็จะยังมีแต่ปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่ฟ้าปรับตัวเปลี่ยนแปลงใหม่ ชีวิตจึงจะดีขึ้น ฟ้าจึงได้มาเกิดเป็นฟ้าในทุกวันนี้ เพื่อแก้ ปรับปรุงชีวิตนิสัยของตนใหม่ และการมาเกิดในคราวครั้งนี้ ฟ้าจึงต้องเจอ กับอุปสรรค ที่เข้ามาทดสอบ คนนั้นไม่ชอบเราบ้าง เราไม่ชอบคนนั้นบ้าง เกิดปัญหากระทบหลายด้าน เพื่อให้ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงนิสัยเดิมของฟ้า ให้กลับตัวให้ได้ แต่ปัจจุบัน ฟ้าก็ยังคงมีนิสัย เช่นดังเดิมคือ เอาแต่ใจ ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ ใจร้อน จึงไม่ค่อยสามารถที่จะเข้ากับใครได้ด้วย นั่นคือนิสัยของฟ้า การที่ฟ้าเจอปัญหาบ่อยๆ และไม่มีความสุข เพราะฟ้าใจร้อนเกินไป จึงแนะนำฟ้าไปว่า การที่ถูกมาเกิด ก็เพราะว่าใจร้อนเอาแต่ใจ จึงถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตนเอง และการที่ชีวิตทุกวันนี้ เจอปัญหาต่างๆ ก็เพราะว่าฟ้ายังใจร้อนและเอาแต่ใจอยู่ ให้ฟ้า หมั่นนั่งสมาธิ ทำจิตของตนให้เย็นลง เพื่อปรับเปลี่ยนตัวตนของฟ้าเอง และปัญหาทุกอย่าง จะคลี่คลายไปเอง เพราะจริงๆแล้วฟ้า มีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง มีบุญเก่า พ่อแม่ในเมืองบาดาลก็ตามปกปักรักษา รอคอยว่าฟ้าจะกลับตัวกลับใจเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ชีวิตจะไม่ลำบากอะไรเลย เพียงแค่ให้ฟ้านั้นปรับปรุงนิสัยของตนก็พอ ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงส่งผลให้ฟ้าเป็นคนที่มีความหนักแน่นในตนเอง มีสมาธิ ปรับเปลี่ยนตนให้ได้ให้สำเร็จในเร็ววัน